คำสั่งหัวใจ ประพันธ์โดย เพชรลดาเฟื่องอักษร บทที่ 24 นั่งตรงนั้น เขาชี้มือไปยังโซฟาเดี่ยวตัวนั้น ใบหน้าเรียบสนิท แต่แววตามีประกายโชนแสงจ้าทีเดียว มนชยารู้สึกถึงความผิดปกติทันทีนั้น คุณพ่อมีอะไรหรอคะ เลิกเรียนแล้วไปไหนมา บอกพ่อมาตามตรงเดี๋ยวนี้นะมนชยา หญิงสาวสะดุดใจวูบ พ่อรู้ได้ยังไง หรือว่าพ่อเห็น แต่จะอย่างไรก็ต้องปฏิเสธไว้ก่อนละงานนี้ มนไปกับเพื่อนๆค่ะคุณพ่อ ไปกับเพื่อนๆ ไปไหน เสียงนั้นยิ่งดุดัน แววตาที่มองมามีประกายวาบทีเดียว ไปแหลมพรหมเทพค่ะ ไปทานอาหารทะเลกันที่ร้านสุดที่รัก เพื่อนแกกี่คน คนเดียวใช่ไหม คุณพ่อ นี่อะไรกันคะ ทำไมคุณพ่อต้องมาดุมนดังๆแบบนี้ด้วยอ่ะ มนผิดอะไรนักหนากับการไปทานข้าวกับเพื่อนๆ เพราะเราจวนจะจากกันอยู่แล้ว คุณรัชตะกัดริมฝีปาก รู้เต็มอกว่า ที่ลูกพูดออกมานั่นเป็นเรื่องเท็จทั้งนั้น มนชยาออกจากวิทยาลัยไปกับปลาย ไม่ใช่ไปกับเพื่อนๆหลายคน เจ็บใจเสียใจนักที่ลูกเป็นไปแบบนี้ ใจหนึ่งอยากจะระเบิดออกมา แต่คำพูดของอาจารย์สมศรียังแจ่มชัดอยู่ในห้วงนึกคิด เขาจะต้องใจเย็นๆอดทนไปก่อน โดยเฉพาะกับลูก เพราะมนชยาใกล้จะจบแล้ว สำหรับนายปลายเดี๋ยวรู้เรื่อง อย่างนั้นแน่เหรอ แกไม่โกหกพ่อนะยายมน อย่าให้พ่อแม่เสียใจนะ เขาจ้องหน้ามองตาลูกสาว แต่มนชยากลับหลบ หญิงสาวกลัวบิดามากเหมือนกันในเวลานี้ แต่แข็งใจปากแข็งไปอย่างนั้นแหละ เพื่อกลบเกลื่อนความผิดของตัวเอง โธ่คุณพ่อ วันนี้พ่อไปโรงเรียนแกมา คุณรัชตะลองอย่างเสียงออกไป แล้วก็พบอาจารย์หลายคน รวมทั้งเพื่อนๆแกด้วย ก็เลยได้คุยกัน คะ มนชยาเงยหน้าอย่างตกใจ คุณรัชตะเห็นลูกสาวหน้าเผือดสีทีเดียว เอาละเอาละ จะไปไหนก็ไปเถอะ ไม่มีอะไรแล้วนี่ เขาเอ่ยปากให้ลูกไปจากตรงนั้น แล้วก็ล้วงกระเป๋าหยิบกล่องบุหรี่ออกมา ทำท่าไม่สนใจมนชยาอีกต่อไป มนชยารู้สึกอึดอัด ยิ่งเห็นท่าทางของบิดา หญิงสาวก็ยิ่งใจไม่ดี บิดาไปโรงเรียนมา แน่นอนว่า ย่อมต้องรู้อะไรอะไรมามาก และยิ่งกับอาจารย์สมศรี ซึ่งดูจะเพ่งเล็งความประพฤติของเธออยู่ เธอก็ยิ่งไม่ไว้ใจอาจารย์ อาจารย์อาจจะบอกเล่าอะไรต่างๆให้พ่อฟังแล้วก็ได้ แต่ทำไมพ่อไม่ทำอะไรล่ะ ดุ ด่า ตี ทำไมไม่ทำ พ่อลองเชิงเธอด้วยคำพูดต่างๆนานา แล้วก็ปล่อยเธอไปง่ายๆ มันหมายความว่ายังไง แล้วปลายล่ะ พ่อจะทำอะไรปลายหรือเปล่า อ้าว ทำไมไม่ไปสักทีล่ะ มาก้มหน้าอยู่ทำไมกัน ยายมน ไปได้แล้ว เสียงของบิดาราบเรียบ และไม่มองเธอเลยสักแวบหนึ่ง มนชยาเห็นท่านสูบบุหรี่ในมือติดๆกันหลายครั้ง ที่สุดหญิงสาวก็ลุกขึ้นจากตรงนั้น หญิงสาวเดินกลับห้องไปในทันที และด้วยใจที่แสนจะห่วงปลาย เขาอาจจะได้รับเคราะห์ในคืนนี้ เพราะท่าทางของคุณพ่อ ราวกับคลื่นใต้น้ำ ดูน่ากลัวเสียเหลือเกิน ทางฝ่ายคุณรัชตะ เมื่อลูกสาวรับกายไปแล้ว เขาก็ลุกขึ้นเดินออกจากประตูบ้านไป จุดหมายของเขาอยู่ที่กระท่อมนายชั้น นายหัว ลุงชั้นเบิกตากว้าง วางค้อนลงข้างกาย เมื่อเห็นผู้เป็นเจ้านายเดินมาหา มีธุระอะไรหรอครับ ไม่มีหรอก น้ำเสียงของพ่อเลี้ยงราบเรียบเสียจนลุงชั้นต้องเขม้นตามอง ฉันก็เดินมาเรื่อยๆ อ้าว ในปลายไปไหน ลุงชั้นเกาหัวแกรกกับคำถามที่สวนมากระทันหันนั่น ก็ไหนว่าไม่มีอะไร เออน่ะ แต่กลับมีคำถามแบบนี้ และก็เป็นที่ตอบยากเสียด้วย ผมไม่ทราบครับ อะไรกันไม่ทราบ แกอยู่กับมันทุกวันทุกคืน มันไปไหน แกไม่รู้ มันจะเป็นไปได้ยังไงกัน ครับ คือผมไม่ทราบจริงๆ ว่าคุณปลายไปไหน ตอนเช้าก็ยังเห็นกันอยู่ แล้วก็ต่างคนต่างแยกย้ายกันไป แล้วผมก็ไม่เห็นหน้าคุณปลายอีกเลย กลางวันผมก็อยู่ในเหมือง ไม่ได้ไปที่แปลงเกษตร แสดงว่ามันหายไปจริงๆ คุณรัชตะพูดเหมือนรำพึงกับตัวเอง และเขาก็นั่งอยู่ตรงนั้นต่อไป โดยไม่พูดอะไรออกมาอีกเลย บรรยากาศเริ่มอึดอัด ลุงชั้นไม่มีแก่ใจทำงานของแกอีกต่อไป ก็เลยเก็บเครื่องมือลงหีบ แล้วหิ้วมันกลับไปไว้ที่เดิม ก่อนจะมานั่งมองท่าทางของเจ้านายอย่างอึดอัดใจ นายหัวครับ ว่าไงแก นี่แกจะนอนก็นอนเถอะนะ ไม่ต้องมานั่งจ้องหน้าฉันแบบนี้ นายหัวจะมานั่งอยู่ทำไมกันครับ ผมว่าพรุ่งนี้ค่อยคุยกับคุณปลายก็ได้ เขาอาจจะเข้าไปในเมืองก็ได้นะครับ ทุกทีเขาเอารถไปไม่ใช่เหรอ ครับ แต่วันนี้เขาไม่ได้เอารถไป ผมก็ยังสงสัยอยู่ว่าเขาไปรถอะไรไปอย่างไรที่ไหน นี่ก็เกือบจะ3 ทุ่มอยู่แล้วยังไม่กลับ ผมก็ชักจะเป็นห่วง คุณรัชตะมองหน้าลุงชั้นด้วยสายตาคมวาว และฝ่ายนั้นก็ต้องเป็นฝ่ายหลบสายตาทันทีทันใด ฉัน แกเห็นว่านายปลายคนนี้เป็นยังไงมั่ง ในสายตาของแกน่ะ แล้วจู่ๆเขาก็ออกปากถามออกมาอย่างไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย เล่นเอาคนเก่าแก่ของบ้านอึกอัก ตอบไม่ได้ในทันทีทันใด แกว่ามันเป็นคนยังไง ไม่ต้องอึกอัก บอกมาตามความจริงในสายตาของแก คือผมก็ว่าเขาก็เป็นคนดีเหมือนกันแหละครับ ก็ขยันอะไรแบบนี้ แล้วไงอีก ก็แค่นี้แหละครับ สรุปแล้วว่ามันดี ว่าไงล่ะ เสียงเข้มเลยทีเดียว ก็งั้นมั้งครับ ก็ดี แต่ฉันไม่ชอบมันเลย มันเหมือนไอ้แมวเงาที่คอยจ้องจะกินปลาย่าง ฉันจะให้มันออกไปจากวนัสบดีวันนี้แหละตาฉัน นายหัว สรัญยูขี่รถจักรยานมาเรื่อยๆอย่างสบายอารมณ์ สองข้างทางมืดมิด แต่เขาไม่เกรงกลัวอันตรายใดๆทั้งนั้น ภายในหัวใจของเขาสดชื่นเบิกบาน การได้ไปเที่ยวเตร่เฮฮากับมนชยาตามลำพังในวันนี้ทำให้เขารู้สึกสดชื่นมาก เธอส่งเขาลงตรงปากทางที่เขาจอดรถจักรยานซ่อนไว้ในพงหญ้า และขับรถล่วงหน้าไปก่อน ส่วนเขาก็ปั่นจักรยานกลับเหมืองตามลำพัง ระยะทางนั้นไม่ไกลเลย 10 กว่ากิโลเท่านั้น และสำหรับสรัญยู เขาคิดว่า ระยะทาง10 กิโลนี้ช่างสั้นเหลือเกิน ขี่รถไปไม่ทันจะได้เหงื่อด้วยซ้ำ เขาเลี้ยวรถเข้าอาณาเขตบ้านวนัสบดีมา และอ้อมไปทางด้านหลังตัวบ้านอันระโหฐานนั้น ไปยังกระท่อมที่พักอาศัย เขามองเห็นแสงไฟยังมีอยู่ แสดงว่าลุงชั้นยังไม่หลับแน่ๆ แต่แล้วเมื่อสรัญยูขี่จักรยานเข้าไปจนใกล้บริเวณหน้ากระท่อม เขาก็ต้องสะดุ้งเฮือกอย่างตกใจ คุณรัชตะนั่งอยู่ที่นั่น ที่เก้าอี้ตัวเก่าหน้ากระท่อมนั้น คุณพระช่วยด้วยเถอะ หมายความว่ายังไงกันนี่ นายหัว เออ ฉันเอง คุณรัชตะยืนขึ้นเต็มตัว และท่าทางนั้นก็น่ากลัวซะเหลือเกิน ในสายตาของทั้งสรัญยูและนายชั้น แกไปไหนมา เขาตอบคุณรัชตะไม่ได้ เพราะพอก้มลงมองเครื่องแต่งกายของตัวเองแล้ว ก็จนด้วยคำตอบซะจริงๆ เขาอยู่ในชุดเครื่องแต่งกายที่ดี ราคาแพง ไม่มีคราบในปลาย หัวหน้าโครงการเกษตรติดอยู่เลยแม้สักนิดเดียว ตอบไม่ได้เพราะอะไร คือผมออกไปนอกเมืองมาครับ ไปในเมืองมา ไปในเมืองภูเก็ตนะหรือ ครับผม ไปภูเก็ต แล้วทำไมไม่เอารถไป ฉันเห็นแกขี่จักรยานมานี่นะ อย่าบอกล่ะ ว่าขี่จักรยานนี่ไป น้ำเสียงของคุณรัชตาราบเรียบ ไม่บ่งบอกอารมณ์มากนัก แต่ประกายตานั้นมองดูน่ากลัว ผมไปรถโดยสารครับ โดยขี่รถจักรยานไปจอดไว้ที่หน้าเหมือง แปลกนะ ทุกทีแกเอารถไป แล้วทำไมครั้งนี้แกไม่เอารถทางเมืองไป หรือว่าแกมีลับลมคมในอะไรในใจ ไม่มีหรอกครับ สรัญยูตั้งสติได้มั่นคงแล้ว เขาจะพูดให้คุณรัชตะเชื่อไปก่อน แล้วต่อไปเขาจะไม่พูดเท็จกับบิดาของมนชยาอีกต่อไป รอก่อนเถอะ รอให้เขาได้กลับเมืองเหนือก่อน ที่ผมไม่เอารถของที่นี่ไป เพราะผมมีธุระส่วนตัว ไม่ใช่ธุระของทางเหมือง จึงไม่จำเป็นต้องเอารถของที่นี่ไป ก็เท่านี้แหละครับ เหตุผลของผม คุณรัชตะขมวดคิ้ว ยืนอึ้งไป เมื่อได้ฟังคำแก้ตัวของชายหนุ่มต่างถิ่นที่ยืนอยู่ตรงหน้า แน่ใจนะนายปลาย ว่าที่พูดออกมานี้เป็นความจริงทั้งหมด ครับ ผมแน่ใจที่พูดออกไป ผมออกไปวันนี้เพราะธุระส่วนตัวของผม ขณะที่พูด สรัญยูก็นึกในใจว่าไม่บาปแน่ที่พูดออกไปเช่นนี้ เพราะการออกไปพบมนชยาในวันนี้ ถือว่าเป็นธุระส่วนตัวของเขาเหมือนกัน ความจริงฉันอยากจะถามแกมากกว่านี้นะนายปลาย แต่ก็เอาเถอะ ฉันจะไม่ถามหรอก เอางี้แล้วกัน ฉันจะถามว่าเวลานี้โครงการเกษตรของแก ไม่มีอะไรน่าห่วงแล้วใช่ไหม สรัญยูมองหน้าบิดาของมนชยา เดาไม่ออกว่าเขาจะมาไม้ไหนในต่อไปนี้ ก็มีบ้างฮะ แต่ก็นิดหน่อย ลุงฉันนั่นพอจะสานต่อไปได้ไหม หากว่าแกจะแนะนำลุงฉัน ได้ครับ ลุงฉันทำได้แน่ งั้น คุณรัชตะลุกขึ้น ขณะกล่าวประโยคนั้นออกมา งั้นพรุ่งนี้แกกลับเมืองเหนือได้เลยนะ เงินเดือนอะไรต่างๆ ฉันจะจัดการให้ในตอนเช้า คุณรัชตะ สรัญยูอุทานออกมาดังๆ ออกจะตกใจที่ได้ฟังเช่นนั้น เอาล่ะ ฉันหมดเรื่องที่จะพูดแล้ว คืนนี้แกก็เตรียมตัวกลับบ้านก็แล้วกัน เข้าใจไหม ครับผม